แบรนด์ละมุนละไมนะคะเป็นสตูดิโอที่ทำงาน craft ประเภทเซรามิกเป็นหลักอะค่ะโดยที่เซรามิกของเราอะค่ะก็คือจะมีความโดดเด่นในเรื่องของลวดลายแล้วก็สีสัน ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วอะค่ะผลิตภัณฑ์ของเราก็จะมีตั้งแต่เป็น tableware เป็นแบบเครื่องใช้บนโต๊ะอาหาร แล้วก็เป็นของประดับตกแต่งบ้านค่ะ
Doitung เป็นแบรนด์ที่มีผลิตภัณฑ์หลากหลายนะครับมีตั้งแต่ทั้งเซรามิกแล้วก็เป็น textile แล้วก็ homeware เราเองเนี่ยเป็นทั้งนักออกแบบ แล้วก็เป็นผู้ผลิตด้วยในแบรนด์เดียวกันเนี่ยนะครับเราก็เลยเหมือนพยายามสร้าง strategy ให้ทำงานร่วมกับดีไซเนอร์ท่านอื่น หรือแบรนด์อื่นได้ง่ายนะครับ
โครงการนี้เนี่ยมีตั้ง 30 บริษัทนะคะ ถ้าไม่มีโครงการนี้เนี่ยเราจะไม่มีโอกาสได้ไปฟังนะคะว่าสินค้าเขาเนี่ยแต่ละชิ้นมันเกิดมาจากอะไรนะคะ แล้วก็ production base เขาเป็นอะไรนะคะแล้วก็มันก็เหมือนกับว่าเราก็ได้เรียนรู้ตลาดของแต่ละอันนะคะผ่านแนวความคิดของเขาด้วย แล้วก็แนวความคิดของเขาเนี่ยสามารถที่นำมา พัฒนาร่วมกันได้นะคะ
ในส่วนของการ collaborate ร่วมกันกับแบรนด์นะคะทำให้เรารู้สึกว่า ดีไซเนอร์ไทยอะค่ะสามารถที่จะส่งต่อคุณค่าในเรื่องของภูมิปัญญาแล้วก็ในเรื่องของแบบเทคนิคในการออกแบบ เพื่อนำเสนอผลิตภัณฑ์ หรือว่ารูปแบบบริการแบบใหม่ๆ ให้กับลูกค้า แบบอยากขอบคุณทางโครงการ T-Style แล้วก็แบบกับกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ DITP อะค่ะ เพราะว่าในการจัดกิจกรรมเวิร์กช็อป 3 วันตรงนี้มันจะสามารถทำให้เราได้เหมือนกับได้ทำความรู้จักกับแบรนด์ต่างๆ มากขึ้น จากโดยที่ปกติแล้วเราอาจจะเห็นเขาแบบตามงานแฟร์ตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเราไม่มีโอกาสที่จะเหมือนกับได้พูดคุยอย่างใกล้ชิด เพื่อแบบรับรู้ถึงแบบ background ของเขาว่าเอ้ยแบบเขามีโน้ตฮาวในสิ่งนี้ และสามารถแบบเอามา matching กับเราในเรื่องของแบบวัตถุดิบหรือวัสดุที่แตกต่างกัน แต่ว่าพอแบบเอามา match กันแล้วอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เกิดเป็นไอเดีย value ใหม่ขึ้นมา สามารถที่จะเอาไปแบบพัฒนาเพื่อให้เป็นแบบผลผลิตเกิดขึ้นได้จริงในสภาวะแบบเศรษฐกิจแบบนี้อย่างเงี้ยค่ะ